เต็มจอเลย
อ้าวใกล้ถึงความจริงแล้วค่ะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
อันนี้ซีฟู้ดอีหลีนี่
ทางปลาหมึกแม่ อ้วนน้องว่าไม่สุกหรือยังคะ
สามใบ สุกแล้วสุกแล้วมา
สุกแล้วลูกถ้า
มามาแม่จะทำ
เอาถ้าอ้าแล้วคือสุก
มันอ้า เออเปลือกมันอ้าแล้วก็
เขาว่าให้สุกโดนหลายดอก
เอาที่อ้าได้ไหมนะ
อืม
เออ
มันยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะรอ
ไม่มันเป็นหอยอ้วนมันไม่ใช่หอยนั่น
กิน ดิบเขา หอยอันนี้ว่าถ้ามันอ้ากินได้เลย แต่ระวังหิน
เอาละตัวไหนอ้าก็ตัวนั้นแหละ
โอ้ยขอให้เป็นหอยเถอะกินได้หมดขอให้อ้า
อืม
ระวังหินแค่นั้นแหละ
หอยบ่อ้าก็ยังหมุนกินอยู่
อืม <laughs> เงึดหลายื
อ ม
โอ้ต้องไปถ่ายในจานสวยเชียว เอาอ้วนพวกนี้ไปเออไม่มีที่เก็บ
เศร้าเอากู เส้น ไหนไหนละไหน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 
สไนล่ะบ่กินเด้อบ่กินเด้อสไนล่ะเนี่ย <laughs>
อ้วนต้องเอาอันนี้ออกเอาอันไม่ออกแล้ว
อิตาลี
ยัดตะเชล
ก็อร่อย
ใช่ไหม
พาอะไรคะแม่
เขาเรียกยัดตะเชลหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เห็นบ่หอยแข้ง
ถ้าบ้านเราก็เรียกหอยคาง เพราะมันใหญ่กว่าหอยแครง
เนี่ย
ไอ้นี่หอยครางไม่ใช่หอยแครง
อืม
โอ้ยแต่ตัวมันใหญ่ใช่ไหมเนาะ
อุ้ยระวัง
แล้วมัน
หอยมีแห้งหอย
หอยมีแห้ง
หอยมีแห้ง หอยมีแรง
หอยมีแห้งอยู่พุ่น
เงือดหลาย
พุ่นน่ะหอยมีแห้ง
ลูกก็ได้
ช่วงนี้เกือบตายไปทำงาน
อืม อันนั้นแต่ว่าหอยหมดแห้งแล้ว
<laughs>
ตายหัวไปเนี่ยเลือดอยู่ว่า
ทำแต่งาน
ไม่ได้มีแห้งดอกหอยหมดแห้ง
อัน แม่น มันเหมือดแฮง
อย่าว่าแต่หนูเลยคนทำเค้กยังเป็นลมเลยลูก
โอ้ยไปเอาแม่น้ำจิ้มอยู่วางใด
เออ
เมื่อวานเนี่ยไอ้
ใครคะ
คนทำเค้กเป็นลม
ก้อยอ่ะเป็นลมเลยอ่ะก้อยอ่ะก้อยทำเค้กอ่ะ
ทาเค้กนัด2 ทุ่มฟาด 3 ทุ่มครึ่งอ่ะ
เป็นลมเลยอ่ะ
เป็นลมเลยอ่ะลูกเอ้ย
หรอ
ทั้ง คนในร้านเขาก็เยอะด้วยไง
ระวัง
ก็อ๋อช่วงโพสแกเปิดร้านเดียวไงคะแม่ต้องนั่นหน่อย
เออต้องไอ้นั่นเห็นไหมทำ
ก็แม่แวบๆไงลงเฟซบุ๊กเปิดแล้ววันนี้เอาตึม
<laughs> ส
หมดแล้วกลับ
สั่งพวกกุ๊กมาจาก
วันเสาร์บ่เปิดถึงบ่วันเสาร์พักผ่อนวันอาทิตย์เปิด
ในเมือง มาดูแลคนแก่ทำกับข้าวให้คนแก่กิน
ไม่ต้องไปให้ยาพวก
ไอ้พวกที่นั่น
ใกล้ๆไง
โอ้
พวกที่อยู่ใกล้ไม่มีที่ไปไงต้องไปให้ยาข้างนอก
มันเสียดายบ่ให้ใครเรา
วันแกะนี่หน่อย
โอ้โหขันขายเราเนี่ยบ่มีหม่องอยู่เลย กูบอกให้
เขาไม่ให้ใครเรา
วันนั้นลูก
เขาบ่ให้ขายบ่ให้ขายบ่ให้ขายก็บ่ได้ว่าแจกแม่มันกินฟรีแล้ว
อืม
ฉันไม่ได้ขาย
มันไม่ได้ขายนะ
อืม
ฉันให้เขา
สปันเดล
อืม
เพราะเธอบ่ให้ฉันขายเหล้าฉันมันสิเน่า
เออพูดแล้ว
ฉันก็
แล้วมัน
โอ้
เลยแจกให้เขากิน
อุดดาตัว
ย <laughs> อืดดอดตัวติ
นี่มัน
ไอ้ ที่โบยกิโล
เดี๋ยวจะอุดดาตัว
หน้ามันสุกหมดใช่ไหมแม่
เจลา แอลกอฮอล์ซ้อน
มันยังไม่สุกดีมั้งลูกไอ้ตัวใหญ่
ยังมั้งแม่เนาะ
โอ้ยแบก
เออตัวใหญ่ยัง
ก็ว่า
อันนี้อีกหน่อยนึง
ล้นนะไอ้
ร้อนไหมแม่ไม่ร้อน
บอ
โอ้ยกูย่านไฟไหม้ขางเก่งคนนี้เนี่ย
ประมาณนั้น
แม่ว่าถ้าพวกหอยเอาลงนั้นอีกก็ได้ลูกเพราะว่าเดี๋ยวนั่นนะปลายังมีอีก
ลงไหน อ๋อแม่โอ้แม่ยังกินกันหมดเหรอจะมีคนอื่นมาเหรอแม่
เราก็ทำไม่เราก็ทำไว้เผื่อเราไอ้นี่เราก็แค่อุ่นเอาไงลูกหรือยังไง
โอ้ปลาลงข้างล่าง
เออ
เพราะ
ก็ได้
ปลาลงข้างล่างไอ้นั่น
มันได้เอาออกแล้วอ่ะ
ยังไงตะแกรงหนึ่ง
มันได้ เออข้าง
ยังไงก็จะใส่ตะแกรงอยู่แล้วนั่นอ้อนข้างหลังอ้อนน่ะ
เบิ้งนี่น่าแสบ
อ้วนข้างล่างอันนั้นจะเอาปลาไว้ข้างล่าง
นี่แหละแนวแสบ
เออ
เออเนี่ยปลาหมึกเนี่ยน่าแซ่บ
มันเป็นหลุมอยู่แล้วมันบ่ไหลอ่ะ
แนวแซบนี่ปลาหมึก มีอีกเตาหนึ่งข้าง
ต้อง
ผิดด้านหรือเปล่า
ล่าง
ไม่ดีเลย
ควันกับว่าไปแม่เจ้านี้แม่
ไม่เป็นไรแล้ว
มันมาทางเจ้าแล้วค่ะ
ผิดวะ
เอาละเอาทางนั้นละลง ลงเลย เอาลงเลย
แม่ว่าหยิบอันนี้ออกดีไหม
เอาป่ามาลงเลย
มันควันเอ้ยมันไหม้
บ่
มันลุก
บอกไปนั่นแหละ
ไฟมันลุก
ไม่มันต้องมีกลิ่นควัน
แน่เอาละเอาละแต่
เพราะฉันเขาสิมีป่าล้มควัน
พูดแล้ว
อ้วนอ้าปากแล้วนี่
เดี๋ยวก็บอกว่าไฟปลอม
ไฟปอบ ไฟปอบเป็นไง
เอาน้ำจิ้ม
โอ้ตอนนี้ควรแต่ว่าผมเชื่อว่าเป็นไฟแสบ
นี่เก่งหมากธรรมดาไหม
ไปให้เขาหน่อย
มักลวกๆมัก
ระวังไอ้นี่ของป้า
กินให้หมดแล้วก็ใส่ไฟ
ของพี่ก็นานแล้วเนี่ย พี่ก้อยเป็นลม
ก้อยเป็นลมเลยสลบเหมือกเลยเออ
สภาพเจ้าของร้านแต่ละคนที่ไหม
ว่าน่าเป็นเจ้าของร้านเลย
ไม่ก็เขาทำเองหมดก็ผัวก็มีแต่ช่วยเก็บกับล้างใช่ไหม
แต่ละคนนี่ งองแงงงแงง
เขาก็น่าสงสารอยู่
อันนี้ก็รับโทรศัพท์แม่นั่งเคาน์เตอร์แล้วก็
เฮ้ยมันสบายจะตายเนี่ยไอ้อ้วน
ซักผ้า
เอา
สบายไม่ต้องทำอะไรนะอ้วน
โอ้
หืม
พนักงาน
หัวหน้า
พนักงานคือกันเด้อ
พนักงาน
พนักงานรับโทรศัพท์
รับโทรศัพท์ก็เล่น Facebook
นั่นแม่ว่าอยู่
ออนเบิร์ดมือ
โอ้ยแม่เบิดขึ้นเบิดมือ24 ชั่วโมงเขาว่ายายไปนอนยามใดว่าซั่น แม่ว่านอนเฝ้าให้
เปิดแม่ไม่แล้ว
Facebook เฝ้า แม่ก็หลับอยู่ในลักษณะของแม่น่ะ
เราต้องสเปรย์พ่นๆนิดนึงมันติด
เป็นไรหรอ
สเปรย์อิหยังล่ะ
ฮะไอ้แบบเป็นไอ้น้ำมันเนี่ย เอาย่างอีกนั่นแหละปลาหมึก
หนู
เอาออกได้
ป้าน่าจะหิวแล้วแม่แต่มันไม่สุก
อ่ะชิมกันนะ
ลองไหม
อันนี้ไม่ อันนี้อ้วนหมักแม่ไม่ลูกหมัก
เป็นไง
สุดยอดเลย
แซ่บ
เพิ่น
ปลาหมึกย่างแซ่บ
นั่นพูดมากปลาหมึกแต่ว่าปลาหมึกเหม็นดิ
เออไปให้ป๊าป๊าคุณนาย
เอา
คุณนายให้ป๊าป๊าชิมหน่อยแกน่ะชิมให้
เดี๋ยวเอาหั่นเดี๋ยว
เออไปให้แกชิมหน่อย
ทำมาพี่นอน
เออไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปเทวดากัน
แม่มาเด้อ เดี๋ยวขึ้นมาอีก
จะกินน้อย
แม่เสา
มันสุกแต่มั้งนี่
สุกแล้วสุกแล้วนานแล้วอุ้ยตัวนี้นานแล้วลืมไป
ต้องให้เจ้าที่ก่อน
กว่าจะทีกัน
เจ้าที่ให้เจ้าที่
ให้เจ้าที่ซะเออ
ผิดผีเนี่ย ผิดผีผิดผี
โอ้ยมันกลมๆอย่างเงี้ยเนาะมันสุกแล้วสุกแล้ว
เอ้ยมันกรุบกรุบเลย อ้าว
สุดยอด
อาหารอีกตัวให้ถ่ายรูป
มันต้องกินอย่างนี้ถ้าไปใส่จานตั้งโต๊ะที่
เอาวางก่อนไปถ่ายรูปผ่านตัวนี้ให้หน่อย
บ่แซ่บสิบอกให้
แม่น้ำลายไหลเลย
ตัวนี้ยังไม่สุก
<chuckles>
เลยเพราะว่าอะไร
ไม่ถ้าหันอย่างเงี้ยนะ
เว้ยมันบ่มีเลือดดอกกินโลด
ว้าย
ไม่มันยังไม่มันไม่กรอบแม่
อย่าว่าหรอกแม่
ใจเย็นๆเออหยิงหยิงหยิงคือว่าล่ะแม่ว่า
มันกินมันก็สิยิงยิงยิง
มันบ่มีเลือดมีอย่างดอกกินโลด
<chuckles> เงียดไหล
ซิมแม่ซิมซิมซิม
ไหนๆย่างก็ย่างให้มันสุกน้อย
อืมนู่น
เดี๋ยวว่ามัน
ป้าเขาก็ไม่กล้ากินด้วยถ้าไม่สุก
ผ่านไป
สงสารหน่อย
ครับน้ำจิ้มก็แซ่บ
เอา
น้ำจิ้มสำเร็จรูปบ่แม่
บอกว่า บ่เหลว
สิสรุปรูปแม่ป่ะ
มันคือ
อิ
สำเร็จรูป
จังอยู่ใน
หยังเกาะ
บ่เป็นจังซี่
ขวด คือจังอยู่
<laughs>
ถามว่าไผเฮ็ดน้ำจิ้ม
ในขวด
แค้นใจมือนั่นเพราะเอาน้ำจิ้มขวดมากิน หายเจอปลาหมึกแล้วปลา เข็งไงเฮาเฮ็ดแน่
ลืมเบิดเลยปลาแค่
อ้วนเก่ง
ปลาเข็งไงเฮาเป็นใหม่เลยบัดนี้
ปล่อย ปล่อยลงทะเลมา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ลูกนั้นเบลอเลยลูกเอ้ยเม็ด
อ้วนเอาออกนะคะเอาออกนะ
ใหญ่เบลอ
หอยใหญ่
ใหญ่
หอยใหญ่
ว่ามันใหญ่ธรรมดาใหญ่ใหญ่
ใหญ่อีหลีเหรอเต็มมือเลยนะ
เราเจออูชันอ่ะนี่ครับ
เออ
โตไหม
โอ้อูเซนเนาะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ปึ๊บปึ๊
ระเบิด
ทุกคนกัน
บปึ๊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 บระเบิดมีระเบิดแล้วค่ะ
ถ่ายไม่สวยเธอ ทำไมถ่ายอย่างงี้ไม่สวย
มันไม่โดนสีไงตอนนี้มันมีสีขาวไง
เออ
อืม
วูคอมเมดี้ปะ
อ้วนยกอันนี้ออกให้ออกให้หน่อยอ่ะ
เอ็กซ์พูชุน
อันนี้ยกนี่ออกแป๊บนึง
กินโอ้
ฮอน
นั่นแล้ว มือหนังได้บนมือเหล็กด้วย
ได้ละโอเค
ผมจะไปเอาไอ้อิหยังก่อน้
โอ ยนี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาอหย่าง
ไอเอาฝาครอบนี่พูด
เอาจานมาใส่อีกตั้งมือเพิ่น
อ้วนอ้วน ฝาก
ฝาปิดเออนี่
จานใส่ปลาน่ะบ่
เนี่ย
อุ้ยโอ้ยละหาม
เจ้าที่ได้กินหน่อยเสร็จแล้วว่าหัน
เออ
พุ่นเจ้าที่นั่งอยู่พุ่น
ให้ก็ให้กินอยู่2 เม็ดอ่ะ ที่จริงต้อง5 เม็ด
<chuckles>
ถึงจะถูกต้อง
เม็ดเดียวอะพอดี
แม่ไก่มันไม่เหมือนชาวบ้านเนาะมันสุกช้า
นายต้องใจเย็นหน่อยแล้วลูกไอ้นั่นน่ะ
นี่นะ
มันไม่เหมือนปลาหมึกนะ
อะไรนักหนาฉลอง2 วัน 2 คืนนี่
ฉลอง 2วัน 2 คืน
อืม
บอกแม่มาสองทุ่ม
ขอบพระคุณค่ะ
3 วันแล้ว
ครึ่งนะสองทุ่มครึ่ง
วันนี้วันที่3
เออวันนี้วัน
<chuckles>
คงจะไม่
ที่3แล้ว
คงจะมีวันที่4พรุ่งนี้อีกมั้ง
ใช่
เอาครบ4 วันไปเลย
4 วันพรุ่งนี้ช่วยล้างจานหน่อยนะ
ได้สบายมาก ล้างถ้วยล้างจานเก็บ